คุณคิดว่ากองทัพที่มีทั้งปืนกลและรถบรรทุก จะแพ้ให้กับสัตว์หน้าขนที่บินไม่ได้ไหมครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงที่ออสเตรเลีย และใช่ครับ มนุษย์เราแท้ยับ ปี หนึ่งเก้าสามสอง หลังสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง เหล่าทหารผ่านศึกไปเป็นเกษตรกรปลูกข้าวสาลี แต่ดันเจอกองทัพนกอีมูกว่า สองหมื่น ตัวบุกมากินข้าว แถมพังรั้วจนกระต่ายบุกซ้ำ เกษตรกรไม่ไหวเลยไปขอให้รัฐบาลช่วย รัฐมนตรีกลาโหมสมัยนั้นเลยจัดเต็ม ส่งทหารพร้อมปืนกลเลวิสไปถล่มมันซะเลย แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นครับ นกอีมูมันไม่ใช่เป้านิ่ง แต่มันคือหน่วยซีลแห่งโลกสัตว์ มันวิ่งเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แถมหนังหนามาก ทหารเล่าว่ายิงไปตั้งเยอะ แต่มันสะบัดตูดหนีเฉย มีครั้งหนึ่งทหารพยายามเอาปืนกลไปติดตั้งบนรถบรรทุกเพื่อไล่ยิง แต่นกวิ่งเร็วกว่า รถก็สั่นจนยิงไม่โดน แถมชนรังนกจนรถพังไปอีก รบกันอยู่เกือบเดือน ทหารใช้กระสุนไปเกือบหมื่นนัด แต่ฆ่านกได้ไม่กี่ร้อยตัว ผู้บัญชาการทหารออสเตรเลียถึงกับบอกว่า ถ้าเรามีกองทัพที่อึดแบบนกพวกนี้ เราคงครองโลกไปแล้ว สุดท้ายกองทัพต้องยอมแพ้และถอนกำลังกลับบ้าน ทิ้งให้เกษตรกรสู้ชีวิตกับนกต่อไป นี่แหละครับ สงครามที่น่าจดจำที่สุด เพราะมนุษย์ไม่ได้แพ้คนด้วยกัน แต่แพ้ให้กับนกที่บินไม่ได้ แล้วคุณล่ะครับ ถ้าต้องสู้กับนกอีมูจะใช้อะไรสู้ คอมเมนต์บอกหน่อยนะ